อิงก่อนสลับกับการขายปลาหมึก
ครับ
อุ๊งอิงสลับ
ทำไมฮะ จะเป็นนายกแล้วเหรอครับ
หัวหน้าอิงนะเดี๋ยวนี้เรียกหัวหน้าอิง
ท่านหัวหน้า
คือวันนี้เนี่ยแพทองธารชินวัตรหัวหน้าอิงเนี่ยก็พูดถึงไม่รู้ว่าพูดตรงไหนนะอะไรยังไงไม่รู้อยู่ดีๆคือ
ไม่รู้นักข่าวไปเจอที่ไหนให้สัมภาษณ์ที่ไหน
ข่าวเนี่ยมันมาแบบมันผุดขึ้นมา มันไม่มีว่าไปงานอะไรยังไงอะไรยังไงนะพี่ปู
ผุดมันมีคนส่งมา
แล้วก็ทุกคนได้ข่าวเดียวกันหมดทุกสำนักข่าวได้แค่นี้ได้แค่นี้
เออ เออว่าหนูไม่รู้
คือแพทองธารเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องที่ทักษิณน่ะ
มีข่าว
รักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยครบ100 วันคือถ้าเราครบ100 วันเนี่ยเราไปวัดเราทำบุญ
เราต้องทำบุญฮะ <laughs> เลี้ยงพระครับ
ใหญ่เลยนะ
แล้วก็เอาโกศมาตั้งทำบุญ
นะ100 วันนะขณะเดียวกันเนี่ยคือมีคนไปถามทักษิณว่ามีคนไปถามอุ๊งอิ๊งว่า หัวหน้าอิงคะ100 วันแล้วคุณพ่อเป็นอย่างไร
อืม
อุ๊งอิ๊งบอกว่าพักฟื้นอยู่ พักฟื้นอยู่ส่วนที่มีกระแสค่ะ อันนี้ต้องขออนุญาตกราบเรียนนะว่ามันเป็นข่าวนี้จริงๆนะเราก็ไม่อยากจะพูดเลยนะเพราะว่ามันก็เป็นที่ คือ
คือโดยปกติเนี่ยวันสำคัญสำคัญเนี่ยจะมีการขอพระราชทานอภัยโทษให้แก่นักโทษชั้นดีซึ่งเป็นกระบวนการของราชทัณฑ์
ใช่เขาบอกว่ามีกระแสข่าวว่าจะได้รับพระราชทานอภัยโทษอีกครั้งหนึ่งนะคือลดโทษมาแล้วถูกไหม
ยังไม่พอ
ก็ไปอภัยโทษในวันที่
ไวเชอร์เยอะเหรอ
5 ธันวาคม แล้วปรากฏว่ามีคนไปถามอุ๊งอิ๊ง ตอนแรกบอกว่าพ่ออยู่พักฟื้นพอมีคนไปถามว่าเห็นว่าจะได้รับพระราชทานอภัยโทษในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ใช่ไหม แพทองธารบอกว่ายังไม่ได้ยินอย่างนั้นเลย
อืม
แล้วเดินเข้าที่ประชุมคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติทันที
ครับ
คือเขาเนี่ยเป็นรองประธานใช่ไหมและประธานเนี่ยคือนายก
ครับ
เอาเข้าจริงแล้วตอนนี้อุ๊งอิ๊งเนี่ยนั่งหัวโต๊ะประชุมทุกอย่างแล้วโย่งเนี่ยเขาไปทำอย่างอื่นแทน
อืมใส่ถุงเท้าแดงออก
คือเขามาเป็นหัวให้อ่ะเป็นหัวให้
<laughs> โดยตำแหน่ง
และซึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันก็คือ
หมูกระทะ
การ หมูกระทะมันคือการเอางบประมาณเนี่ยเอามาแจกจ่ายคนในอุตสาหกรรมบันเทิงและใกล้เคียงอ่ะเพื่อที่จะสร้างพรรคหาพวก
อืม
เป็นกลุ่มเป็นก้อน
ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์คืออุ๊งอิ๊งบอกว่ายังไม่ได้ยินแต่เวลาอุ๊งอิ๊งบอกว่าไม่ได้ยินน่ะเดี๋ยวเธอคอยดูหลังวันนั้นพ่อเขาจะเดินออกมาอย่างเท่ๆ
อืม อย่างไรก็ตามร้อยวันทักษิณนะครับแนวหน้าออนไลน์เนี่ยมีข้อความนี้เผยแพร่อยู่นะครับร้อยวันทักษิณอยู่เหนือกฎหมายความยุติธรรมถูกเลือกปฏิบัติแต่เราติดกับดักปรองดอง
อย่าง อืม
30 พฤศจิกายนครับพิชิตชัยมงคลหรือตั้มแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ได้โพสต์ Facebook พิชิตชัยมงคลหัวข้อ100 วันดังต่อไปนี้นะครับ100 วันสำหรับความยุติธรรมที่จางหาย100 วันที่นักโทษชายทักษิณชินวัตรโดนคดีติดคุกแต่ถูกขังในโรงพยาบาลตำรวจ100 วันที่ทวีสอดส่องภูมิธรรมเวชยชัยเศรษฐาทวีสินไม่รู้ว่านักโทษอยู่ที่ไหน พิชิตชัยมงคลบอกว่าเราจะนิ่งเฉยให้ระบอบทักษิณอยู่เหนือกฎหมายไปอีกนานเท่าไหร่ความปรองดองถ้ายังเงียบต่อความอยุติธรรมของทักษิณก็ควรเอาธูปเทียนดอกไม้ไปขอขมาทักษิณแล้วขอร้องให้ทักษิณสร้างความปรองดองให้100 วันความยุติธรรมถูกเลือกปฏิบัติแต่เราติดกับความปรองดองพิชิตชัยมงคลครับ
ใช่ ใช่ตั้มค่ะตั้ม